มาซ่อมมาซ่อมเครื่องขยายนั่นเพื่อนนะ HotRock นะครับ HotRock ตอนนี้เขาเรียกว่ามันเป็นเครื่องขยายที่เป็น power mix นะครับ รุ่น AV สองสองสี่หก นั่นเพื่อนนะ ไม่ดังเลยนะครับ ไม่ดังเลย ทีนี้ก็มาเปิดฝานะ เพื่อนเปิดฝาดูภายในนะครับ เครื่องไม่ดังนะครับ เสียงรีเลย์ก็ไม่มีนะครับนะ โอ้นะครับ น่าจะยังไม่ได้ซ่อมสักทีเลยนะครับนะ ตอนนี้สติกเกอร์ตัวนี้ยังดีอยู่นะครับนะ โอ้โหนะครับรุ่นนี้ออกมานานแล้วนะครับนะ แต่ยังไม่ได้ซ่อมเลยเนี่ยผมซ่อมเป็นคนแรกเลยนะคือคักทุกวัน <laughs> คือคักทุกวัน ทีนี้นะครับเพื่อนในส่วนของด้านหลังนั้นเพื่อนนะเพื่อนจะสังเกตเห็นในส่วนของเนี่ยครับตรงคำว่าปรีนะครับนะเขาจะมีในส่วนของไอ้เจ้าเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับนะ แบบนี้นะครับนะ โอ้ยมันคือขิวเลยมันขิวนะครับเพื่อนๆโอ้มันขิว โอ้ยมันขิวแล้ว เฮ้ยมันขิวตัวพี่น้องเอ้ยมันขิวมันขิว เนี่ยเออมันขิวนะครับนะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันขิวแบบนี้ โอ้ยมันมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับนะมีกลิ่นเหม็นไหม้ เอ่อก็คงจะต้องดำเนินการในส่วนนี้นะครับ แกะออกมาแล้วมาดูว่าตัวไหนมันเป็นส่วนเหม็นไหม้นะเพื่อนนะ โอ้พอดีกำลังฝอยนะครับ มันมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับเพื่อนๆครับ ก็มีในส่วนของนั่นไงครับ ตัวต้านทานที่ดำอยู่นั่นนะนะครับ แล้วก็ลักษณะแบบนี้นะครับต้องแกะออกมาแล้วมาดูพวกทรานซิสเตอร์หรือว่ามันจะเป็น MOSFET ก็ไม่ทราบได้นะครับอยู่ข้างในเนี่ยมันบังอยู่นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคงจะต้องแกะออกมาดูนะครับ ในส่วนของเสียงรีเลย์ไม่ได้ยินแน่ๆครับเพราะว่าเครื่องนี้ไม่มีรีเลย์เลยครับโอ้ยกเลยนะครับดำเนินการไปนะครับเพื่อนๆครับแกะออกมาครับมาดูว่าเป็นเบอร์อะไรนะเพื่อนนะแล้วก็ในส่วนของตัวต้านทานไม่ใช่อะไรที่มันยุ่งยาก เพราะว่า ด้านที่เนี่ยเห็นไหม ด้านที่ไม่ได้ดำแบบนี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ครับ รวมไปถึงการสกรีน เบอร์ไว้นะครับนะแต่บางทีการ เอาตัวต้านทานลงไปไว้กับแผ่นวงจรแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ ตัวอักษรมันลึบไปนะครับนะมันลึบ ก็เลย โอ้ ทรานซิสเตอร์แตกเลยนะครับเพื่อนครับมา ละลายไหม้ไปเลยนะครับนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ที ไอ พี สี่หนึ่ง นั่นเพื่อนนะ ในส่วนนี้นะครับทรานซิสเตอร์ที่ผมพับลงมานั้นแตกนะครับ อืมทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีตัวต้านทานที่ดำปิดปีอยู่นั่น ทรานซิสเตอร์ตัวไหนที่ต่ออยู่กับตัวต้านทานที่ดำปิดปีอยู่นั่นน่ะ นั่นก็หมายความว่าตัวนั้นมีโอกาสเสียสูงมาก เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสี่ เก้าศูนย์หนึ่งห้า นะครับ แตกนะครับทรานซิสเตอร์นะครับ ดำเนินการไปงัดตัวต้านทานที่ดำปิดปีออก แล้วก็ดู เก้าศูนย์หนึ่งห้า เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ทางซ้ายมือนั้นด้วย รวมไปถึง สี่หนึ่งสี่แปด ที่เป็นไดโอดตัวนั้นด้วยนะครับ จัดไปครับเพื่อนครับ โอ้สุดยอดมากเลยแอมเครื่องนี้ ควันออกนะครับนะควันออก มาดูด้านล่างนะครับเพื่อนๆในส่วนนี้นะครับ ตัวต้านทานถ้าดูจากด้านบนตัวนี้มันดำอยู่มันก็ต่อมาใส่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ก็ดูตัวนี้ก็แตกด้วยนะครับแล้วก็ก็มีตัวนี้ดำอยู่ก็มาดูตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ช็อตมาจากทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่นี่ ที พี สี่หนึ่ง แล้วก็ช็อตมานี่ ช็อตมานี่ก็ดำมานี่ก็ดำมานี่แล้วก็ช็อตมานี่ ก็เหมือนกันนั่นแหละก็ดูตัวนี้ดูตัวนี้ก็ดูถัดลงมานี่มาดูมานี่สุดท้ายดูหมดทุกตัว ก็แค่นั้นเองเพื่อนเอ้ยไม่มีอะไรมากมายนะ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็สังเกตได้นะครับนะว่าตัวต้านทานตัวไหนที่มันดำมันไหม้จะส่งผลให้กับทรานซิสเตอร์ที่มีปัญหาด้วยครับ มีปัญหาไปด้วย อย่างเช่นอย่างนี้นะครับนะตัวนี้ต่อมานี่ตัวนี้ก็พังด้วยตัวนี้มานี่ก็พังนะครับ ตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานร้อยโอห์มอยู่นี่นะครับตัวนี้มีร้อยโอห์มเห็นไหมครับก็จะมีเหมือนเหมือนกันแล้วก็ดันมาเลยนะครับนะตัวนี้สองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้เห็นไหมตัวอย่างสองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ดูเอาแต่ในกรณีที่ตัวนี้อ่านได้ก็อ่านไปเห็นไหมครับสองร้อยยี่สิบอ่านได้หนึ่งร้อยห้าสิบอ่านได้ตัวนี้พออ่านไม่ได้แล้วก็เปรียบเทียบเอานะครับโอ้สุดยอดมาก สำหรับเบอร์ทรานซิสเตอร์นั้นก็เขาก็สกรีนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาเลยครับเก้าศูนย์หนึ่งสี่ เก้าศูนย์หนึ่งห้า และตัวนั้นก็เก้าศูนย์หนึ่งสี่อีกนะครับนะ ที พี สี่หนึ่ง นะครับถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่นั่นนะครับก็ดำเนินการไปนะเพื่อนนะ ตัวต้านทานผมก็จะใส่ให้สูงขึ้นมาสักเล็กน้อยเนี่ยนะครับนะเพื่อนๆเวลาตัวต้านทานตัวนี้เกิดควันขึ้นมาก็จะได้ไม่ไปทำให้ แผ่นวงจรเสียหายนะครับ สำหรับในเครื่องนี้ก็ ในส่วนไดร์นี่ก็ตรวจเจอนะครับก็เป็นในส่วนของ ทรานซิสเตอร์ ตัวที่ต่ออยู่กับตัว R เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ไหม้ตัวนี้ก็ดำใช่ไหมไหม้ดำทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็ส่งผลให้ทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ C ตัวนี้ด้วยนะครับ เขาก็จะต่ออยู่นี่แหละ ตัวไหนที่มันช็อตมันอะไรต่างๆแล้วก็ตามดูนะครับนะตามดู ไดโอดนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวต้านทานตัวนี้ก็เสียหายหนึ่งร้อยโอห์มนะครับแล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้ที่เสียหาย ก็ส่งผลให้ตัวนี้เสียด้วยนะครับ เอส เก้าศูนย์หนึ่งสี่ เอส เก้าศูนย์หนึ่งห้า ซี เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ซี เก้าศูนย์หนึ่งห้า แทนได้ C กับ S ก็แทนได้นะเพื่อนๆในส่วนของ เอส เก้าศูนย์หนึ่งห้า เป็น พี เอ็น พี เอส เก้าศูนย์หนึ่งสี่ เป็น เอ็น พี เอ็น นะเพื่อน หรือเพื่อนไม่มีเบอร์นี้ก็เบอร์เทียบเคียง พวก ห้าห้าห้าหนึ่ง สอง เอ็น ห้าห้าห้าหนึ่ง สอง เอ็น ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง อะไรพวกนั้นก็ได้ หรือจะเป็นพวก มันก็มีหลายเบอร์นะพูดถึงนะครับ แต่ก็ประมาณนี้ละนะครับ ในการติดตั้ง R เข้าไป เห็นไหม นะครับ เวลาไฟลุกก็จะลุกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะไม่เป็นไรละ ทีนี้หลังหลังจาก นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียหายมานะครับ ในคราวหน้า ไฟก็จะลุกวาบวาบวาบขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร อย่างนี้นะครับ ส่วนของทรานซิสเตอร์ ที พี สี่หนึ่ง สองตัวนั้นก็แตกเลยนะครับ ก็เสียหาย โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อ่ะว่ากันไปครับ ผมก็คงจะต้องเอาทรานซิสเตอร์มาใส่ ก็คงจะเปิดลองเครื่องได้ ทีนี้ผมก็คงจะต้องดำเนินการนะครับ เอาทรานซิสเตอร์ใส่ วันนี้มันเป็นคลึ้มคลึ้มสว่างบ้างคลึ้มบ้างมีแดดบ้าง ฝนอีกต่างหากนะครับ โอ้ยคักเดี๋ยวไป มาดูฟ้าฝนกันนะครับ ท้องฟ้าทางนี้สว่างแจ้งดีนะครับ มาทางนี้ฝนตกได้ครับเดี๋ยวนี้ มาทางนี้มืดป่ะเนี่ย โอ้ยนี่เนี่ยทางนี้มืดเนี่ยทางนี้มืดละโอ้โหนะครับนี่มีลมแรงนะครับนะโอ้โหปลายไม้ปลิวสวัยไปปาบปาบปาบฝนตกอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยโอ้คักแต่ว่ามือนี่ทำการจัดไปนะเพื่อนนะ ในส่วนของใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับ เสียงฝนมานะครับ มันต้องตะโกนครับ เพื่อที่จะให้เสียงมันกลบเสียงฝนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับ ไม่รู้มันจะดังไหมนะครับนั่นเพื่อนครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะเพื่อนนะ ฝนตกพายุพัดแดดออก อ่ามันดังแล้ว โอเค ทีนี้ก็มาดู เมื่อเครื่องมันดังแล้วผมก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังได้สักเล็กน้อยนะครับ มันก็จะมีอาการเสียในลักษณะของไอ้ตัวต้านทานที่มันดำอยู่เนี่ย เราสังเกตนะครับว่าตัวต้านทานมันดำอยู่ที่ ตรงไหนทรานซิสเตอร์อะไรก็ตามไปดู เพราะว่าตัวต้านทานดำเนี่ย นะครับ มันไม่ใช่ว่าตัวต้านทานเขาจะดำไม่ดำแบบนี้เฉยๆ มันจะส่งผลจากการเสียของพวกทรานซิสเตอร์ที่ต่ออยู่กับตัวต้านทานนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์นี้ก็จะเกิดการช็อตนั่นเพื่อน ดูลักษณะของการช็อตเนาะ นะครับ คือเขาจะรั่วใส่กันช็อตใส่กันทั้ง ทั้งสามขาเขาเนี่ยเนาะ เห็นเนาะเห็นไหมครับ เห็นไหม เขาจะรั่วแล้วก็ช็อตใส่กันทั้งสามขาเขาเลยเนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้ เอ่อแล้วก็นะครับ อย่างเช่นในเครื่องนี้ก็จะมี C นะครับ C ที่ เสียหายจากการช็อต ลักษณะของ C พวกนี้มันจะวัด เอามิเตอร์วัดมันจะไม่ ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะไม่เห็นเป็นความต้านทานนะ ก็คือขึ้นแล้วเขาจะลงนะเพื่อน เขาจะไม่ค้างอยู่แบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราวัดต่ำๆคูณหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะ เห็นไหมครับ เออ เห็นไหม ไม่มีความต้านทานเลยเห็นไหม สังเกตนะเพื่อน ถ้าเกิดว่าเรา มิเตอร์เราคูณสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเห็น ลักษณะแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะเพื่อนนะ C ตัวนี้ช็อตนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนวัดในวงจรอาจจะไม่เจอนะครับ เพราะว่าเพื่อนก็ วัดในวงจรนี่ก็เห็นเป็นแบบ ในกรณีที่ช็อตหนักเลยช็อต ช็อตมากเลยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันจะไม่เจอนะ เหมือนกับว่า C ตัวนี้ไม่เสียนะเพื่อน นะครับ ต้องถอดออกมาดูด้วย คูณสิบยังไม่เจอเลย นะครับ มันเริ่มเห็นตั้งแต่คูณร้อยเนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นนิดนึงเนี่ย คือในกรณีนี้นะครับ แต่ละแต่ละตัวไม่เหมือนกันนั่นเพื่อน บางตัวช็อตหนักเลย บางตัวขาดเลยนะครับเพื่อนนะ การเสียของสีพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูด้วย มันเป็นแบบนั้นนะครับ และแต่ละเครื่องในการช็อตการเสีย มันไม่เท่ากัน มันเลยต้องมีการเช็ค ด้วยมิเตอร์ นะครับ เพื่อนๆครับ อย่างเช่นตัวนี้นะนะครับ ไม่เหมือนกันนั่นเพื่อนของของผมเนี่ยวัดเจอแล้วมันมันเจอค่าความต้านทานนี้นะ แต่ของเพื่อนอาจจะเจอแบบค่าความต้านทานมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้แล้วแต่นะครับ ก็เลยบอกว่าในส่วนนี้ในส่วนของงาน Electronic มันเป็นงานอะไรที่ท้าทายมาก เพราะว่าการเสียมันอาจจะเสียคล้ายกัน แต่มันไม่เสียเหมือนกันนะอืมนั่นก็คือเหตุการณ์นะครับ นี่ก็อย่างนี้มองดูง่ายหน่อยนะครับ ที พี สี่หนึ่ง อย่างนี้ก็แตกเลยอย่างนี้ก็ <laughs> อย่างนี้ก็เสียแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีตัวต้านทานไหม้ไปสามตัวสี่ตัว ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็เสียทั้งคู่เลยตรง output แล้วก็ตัวไดนี่เสียไปสามตัว เอส เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ถ้ามี ซี เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ก็ใส่เลย เอส เก้าศูนย์หนึ่งห้า ถ้ามีก็ ซี เก้าศูนย์หนึ่งห้า ก็ใส่เลย ใส่แทนลงไปได้เลย ขาเหมือนกันนะครับ ก็ดำเนินการไปซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนครับ ก็พร้อมแล้วที่จะนำไปใช้งานนั้นเพื่อนนะ ในส่วนของสัญญาณ Input อะไรต่างๆ ก็ลองทดสอบดูนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องทำงานต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็วันที่ สิบหก แล้วนะครับนะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ